คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันช่วงกลางวันบ้างนะครับแล้วก็เมื่อวานแอดสัญญากันไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวกลางวันเราจะเจอกันนะครับทุกคนก็ช่วงเวลานี้อยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอยู่ในค่าย พี พี เนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โอเคก็เกมนี้นะครับเป็นประมาณว่าแบบเหมืองแร่อะไรสักอย่างอ่ะแบบประมาณว่าเหมืองทองคำอะไรอย่างนี้นะเราทุนมาแค่ห้าร้อยอ่ะซื้อ bet อะไรได้เอ่ย ถ้า bet สี่ bet ส bet สี่เหรอ bet สี่ซื้อเท่าไหร่ bet สี่ ห้าร้อยก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนนั้นเราลงไป bet สามจะซื้อสักสิบรอบนะ อ่าอ่ะจัดไปสิบเหรียญครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะโอ้โหเต็มเต็ม หกสิบเจ็ด เก้า free spin นะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ตามนี้เลยนะครับชื่อเกมเนาะอ่านได้แค่อย่างเดียวคือ Y นะครับ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวมาลองดูนะครับก็นิดๆหน่อยๆทุนห้าร้อยจะได้เท่าไหร่สองร้อย สามร้อยก็เอาแล้วทุกคน ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับเกมแรกของวันนี้เนาะโอเคได้เพิ่มครับจัดไปตอนนี้เป็นเก้าสิบเจ็ดแล้วนะครับทุกคนแต่ต้องมี Y ลงไม่งั้นไม่ได้ในหีบนะครับ อุ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบมาด้วย สองร้อยห้าสิบสามแล้วเอาแล้วไง Y มาครับผมเอาดอกนี้ห้าร้อย เออรางวัลเซนนะครับผม เมื่อวาน YouTube น่าจะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนทำให้แอดลงลงไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลยนะครับผมลงคลิปให้ดูไม่ได้ต่อนะครับ ลงไปได้แค่เกมเดียวเนาะแล้วก็ไม่ได้อีกเลย <laughs> เพราะว่าเขาแจ้งมากระทันหันพอดีนะครับทุกคนโอเคก็เงินรางวัลรวมไปที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับทุกคนเอาแล้วไงกำไรมาเฉย ดอกแรกก็มาแล้วถ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นตัว Y ต้องลงมานะครับหีบ Y นะแล้วก็มีเหรียญลงมาด้วยก็จะได้นะครับเหรียญนั้นได้กี่บาทก็จะได้เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ใครที่ยังไม่เคยได้เล่นได้ดูนะครับก็รู้ๆไปพร้อมกันกับแอดละกันนะครับทุกคนแอดก็ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะอย่างเงี้ยได้นะครับทุกคนได้ Y โอเค Y มากี่ตัวก็จะได้เท่านั้นเลยนะครับ โอเคดอกนี้ก็เป็นแปดร้อยแล้วนะ แอดสะอึกนะครับเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้กดต่ออ่ะ อันนี้ได้ไปแค่สามบาทนะครับทุกคนเบาเบาเบาจริงครับ ก็ มื้อเที่ยงนะครับทุกคนพอจะได้ไหมเอ่ย ลองรัวไปแล้วนะ เออ เอาดอกนี้ได้ดังอย่างละหีบหีบละยี่สิบนะครับเป็นสี่สิบครับผม โอ้โหวายมาอย่างดีอย่างดี ไม่มีเหรียญลงเมื่อกี้ เอาดิยังไง อ่ะดอกนี้ยี่สิบครับ อ้าวตอนนี้เป็นหกร้อย อืมกำไรเริ่มไม่มีแล้วอะ โอเค ยี่สิบสี่ เป็นสี่สิบแปดครับสองหีบ ยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับกับทางกิจกรรมทางเพจแอดนะครับผม เออดอกนี้เท่าไหร่เนี่ยเอา เป็นร้อยเมกาไปเลยครับทุกคน สองร้อยแปดสิบแปดนะครับ โอ้โหตอนนี้เป็นเก้าร้อยแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย เก้าร้อยก็ได้สี่ร้อยแล้วนะกำไร เอ้ากดผิดเอ้าไม่เป็นไรแปดร้อยก็ได้เอ้ยหรือว่าอันนี้ก็ครบ โอ้โอเคอันนี้ครบอยู่ โอเคทุกคนแอดก็แค่แวะมาดูนะครับว่าช่วงเวลานี้ไม่เคยเล่นเลยแล้วก็ลองมาเล่นดูนะครับก็ ยังได้นะครับทุกคน ก็เป็นเก้าร้อยบาทนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับก็ อย่างอย่างที่แอดเคยบอกไว้อยู่เป็นประจำเลยนะครับก็อย่าโลภดีที่สุดนะครับอย่างเงี้ยขนาดแอดมีทุนนะครับพอแอดอะ มาแตกมาแบบหลายเกมแล้วนะครับทุกคนก็พอมีพอใช้อยู่แล้วก็ยังไม่โลภเลยนะครับผมก็ได้สี่ร้อยแอดเอาแค่นี้พอละกันนะครับสำหรับเกมนี้แอดก็แวะมาเล่นดูเฉยๆนะครับทุกคนเวลาช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งหรือประมาณเที่ยงละกันนะครับผมโอเคพอได้ค่ากับข้าวมื้อนี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงแอดก็ขอตัวไปถอนก่อนละกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับรูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับกิจกรรมเดี๋ยวก็ตอนนี้เนาะเดี๋ยวจะมีนะครับแอดกำลังคิดให้อยู่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะบายครับผม